เซ็ต
นานาวีต่อหลังอาชีเออ
นี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา วินต่อหลังนาวี
Three two one
ยัง
โอ้โหมีไหว้ด้วย
two one go
วันโกชุด
อ่ะมีไหว้ด้วย
ไม่ฟินิกว่ายทำให้ผมตาย
เอมิล เอมิล
เอมิลเอมิลเอานี่มาก่อนแล้วก็ไปกินข้าว
ชนะไหมมาดูก่อนว่าเรา ขอใช้นี้ก่อนนะ ขอใช้เกือบตายแล้วพี่ภูผาก็มีโอกาส
พวกเธอดูจริงจังกันจังเลยเนาะ
ค่ะคุณเมษา
เร็วไป
เอานี้ครับ
มาตาผม
ชนะฮะสี่ครั้งติด
อืม
ชี
ทูวันโก
ตอนแรกผมชนะ มาดูกันจะแพ้ไหม แพ้นั่นงานยุ่งเลย
อุ้ยทำไมมันแรงอ่ะ
แรงจริงครู
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้ย
อยู่ต่อ
สามกี่แต้ม
กระเด็นไปเลยอ่ะ
ต่อไปมาวิน
มาวินแล้ว
ขึ้นไป
ตามมาวิน
ขอ
มาวิน
ฝั่งนี้
ดูตัวก่อน
ขอดูตัวก่อน ดูตัวเจ้าสาวเหรอ
ใครก่อนได้ก่อนนะไม่เหมือนตัวนี้หน้าตามันเหมือนจะเหมือนจริง
ใช่ มันเก่ง
ยูนิคอร์น
แล้วแม่แม่ของเรามาล่ะลูก
เอ้าก็มี
นั่นไงเขาก็เอามาแล้วน่ะ
ใส่ใช้ของเขา
อ๋อเหรอ
ตาชี้อาชี้มาริว
ไปเลยเอาตามมาวิน
เอาไป
ตามมาวินตามมาวิน
ตามมาวินก่อน
อาชีพไปยืนรอ
เฮ้ยสลับเครื่องกันไหมไม่อยากสลับ
เอา
อ่ะพร้อม
ขอใช้ของเอเมลก่อนแล้วกัน
เอา
อ่ะพร้อมไหม
เราใช้เครื่องมาวิน
ทูวันโ
อ๋อนี่ครับ เฮ้ยมา
ใครแพ้
ตัวอะไรอะ
นาวีครับ
อ่านาวีแพ้ มาวินชนะ
ตอนนี้ครับมาวี
เล่นต๊อดเหมือนกันเอาอาทิ
มาวินตีไข่แตก
อย่างน่ากลัวจังเลย
เอาที่ two one go shoot
เสียงน่า
เอา
โอ้ย
ไอ้ายมาวินชนะอีก
มา
ยังไม่ทันโดนเลยเอาอีกแล้ว
แล้ว
อ่า ต่อไปภูผาเอ้ย
เข้าเองสิ
ภูผาภูผา
นาวีนาวีหรือภูผา
ผู้ผาผู้ผาผู้ผา
ภูผาภูผา
เอา
อะไรอะมันคืออะไร
เฮ้ย
คือวันโกด
ดูเสียง
เฮ้ย มันเจ๋งอ่ะ ตัวเนี้ย ตัวนี้ชื่อว่าอะไร
เบบี้ชักจะลุดตุตู
ไม่วิสาดนอต
อ่ะ
เอ้ย ว้ายภูผาชนะ
มาวินมาฝั่งนี้
เต้นโชว์หนึ่งกลุ่มภูผาเต้นโชว์หนึ่งกลุ่มแล้ว
หนูต้องเอา
เต้นโชว์หนึ่งกลุ่มเต้นโชว์แล้วชนะ
ป้าป้าหนูต้องเอาจริงนะหลบหลบให้หมดหลบให้พ้น
ท่าที่ชนะเขามีท่าปะ
ช่วยกันยังไง
three two one
เออ ไปดิ ไปดิ
เฮ้ยพี่ผู้หา
อะไรเนี่ย มัน
พี่แพ้ได้เลยนะเนี่ย โอกาสแพ้เยอะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แรงด้วยนะ
ขั้นสูงเลย
มันอยู่ที่คนชักว่ามันจะแรงไหม
โอ้โหมีคนทัก
ผมไม่อยากชักแรงอ่ะกลัวมันพัง
เฮ้
อันแหนขิงขิงขิงเก่ง ขิงเก่งจริงเลยนะ ลูกตาอ้อมเนี่ย
เอาพร้อมกัน
เอาใหม่
เอาให้ให้นาวีไม่ให้นาวี
เอาใหม่เอาใหม่ เอา
อันแหน
เน่เสียสละด้
มาดิ
เล็บ
ลบลบ
นาวีมันนั่งถอยหลังขนาดนั้นเหรอลูก
เธอเขาไปเขาดึงกันอย่างนี้เลยนะ
โอ้
แต่ละใคร
มาดู
ใช่
อยู่ใกล้ไม่ได้นะที่ไปแข่งอ่ะ
กันนะครับว่า ที่โอ้โห นาวีตีไข่แตกเนี่ย
มันอยู่ที่การเราชูดไง
เออ
มันมีสูตร
วันนี้
โดนตี
มีเทคนิคอยู่
เซ็ต
โดนหน่อย
เพราะถ้าเราชูดไม่ดี
three two one go
โอกาสได้
ไปก่อนเกือบหลับแต่กลับมาได้
เออ ใช่จะกลับแต่กลับมาได้จริงด้วยนั้นเนี่ย
มาวิตีฟ้านี่ ผมขี่เหอไปใช้ฟินิกเบิร์ดร่างหนึ่งอ่ะ
ชูใช่อ่ะ ไม่ฟินิกซ์ลันเดอร์ อ้าวพร้อมกัน
เออแป๊บ
เสมอไหม
พร้อมกันเอาใหม่
เมื่อกี้ เมื่อกี้ดาวิตีผมมันอยู่ตรงนี้มันก็เด้ง
อืม อืมอืม
อืมอย่างเงี้ย
ที่ชูวันโก
ของใครอะ
ไม่ป๋าเมื่อกี้มันโดนมือหนู
เออ
ไม่เป็นไร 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 เอาไปเอาใหม่ไปต่อแถว
อันเนี้ยพอถ้าเล่นหลาย ๆ รอบต้องต้องหมุน
เอามาตาผม
มันต้องเช็ค
ต่อ
ใช่ไหม
อุปกรณ์ตอน
ไม่โดนมือหนู
ตาผมหรือใครอ่ะ
ตาม
พี่หวะ
เออ อาชีก่อนอาชีก่อน
พี่
three two one go shoot
ชูที่หลังเรา อุ้ยอาชีพแรงกว่าวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้ว
อาชีพชนะ
ตายแล้ว
อาชีพจะเป็นผู้ชนะหรือจะเป็นผู้แพ้หรือมาวินจะเป็นผู้แพ้หรือจะชนะดี
มาต่อแถวก่อนนี่ลูก
เอ้ย มาวินแพ้
ไป
โอ้โห อาชิแรงมาก
รถใคร
เอา
เลย
แรง มาก
three two one go shoot
เปลี่ยนบิดก่อนละกันเริ่มมาสลุนครับ
ว้าย
ไม่จริงอ่ะ
พอเลิกแล้ว
เล่น เออ
อ่ะ พร้อมกันห้าคนเลยนะ
เอา
ค่ะคุณนาย
ขอตัว
เออเอา
พร้อมกันห้าคนใครจะชนะ
ได้ค่ะ
Ready step here two one go
เจอไปโก ต้น
ป๋า
โอ้โหตายคนแรกเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยระวังผมกับ
มาวิน มาวิน เย้
เย้
โอ้ย เจ้าบ้านชนะเฉยเลยไป
เอาไปไปเดี๋ยวก็ไปเล่นใหม่เดี๋ยวก็ไปเล่นใหม่
นาวีชนะ นาวีชนะ
เฮ้ย
มาวินได้ที่สอง
ไปไปพอแล้วพอแล้ว
เอาใส่รองเท้า
มาวินได้ที่สอง
ผมได้ที่ห้า
นาวีได้ที่หนึ่ง ใครได้ที่สามเมื่อกี้ รับเหรียญค่ะ
อาชี
รับเหรียญ
ดูตัวก่อนดูตัวก่อนอันนั้นของมาวิน
ได้ที่สอง
คุณ กรรมการทำไมไม่ดูคะ เมื่อกี้ที่สามใครคะ
ภูผาตายคนแรก
อันนี้ของใคร
ผู้ผาตกรอบคนแรกเลย
เอาดาวยกขานี้ออกก่อนของใครบ้าง
ที่สามหนู ที่สามแล้วก็ที่สองนี่แหละ
ครับไปเดี๋ยวก็มาเล่นใหม่